วันนี้แก้วจะมาสอนเก็บดาวบ้านสูงกว่าในวอร์ลีกหลายๆท่านน่าจะเจอนะครับก็จะเจอบ้านสูงกว่าวันนี้แก้วมีชมบ้านสิบเจอบ้านสิบเอ็ดบ้านสิบเอ็ดเจอบ้านสิบสองและบ้านสิบสองเจอบ้านสิบสามสามารถที่จะรับชมกันได้เลยแต่ละสูตรที่แก้วใช้จะเป็นสูตรที่เล่นง่ายๆสามารถที่จะเอาไปเล่นตามแล้วก็เก็บดาวได้เลยนะครับโดยแก้วต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าแก้วเจอบ้านสูงกว่าในบอร์ในวอร์ลีกเนี่ยแก้วจะหวังเพียงแค่สองดาวก็คือทำให้ได้สองดาวนะครับไม่ได้หวังที่จะเอาสามดาว ยกเว้นแต่บ้านที่เจอเป็นบ้านสูงกว่าแล้วก็เป็นบ้านที่รีบขึ้นบ้านแบบนั้นก็อาจจะพอลุ้นได้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่บ้านสิบก่อนเลยจะตีบ้านลำดับที่หกเลยนะครับก็จะเป็นบ้านสิบเอ็ด สูตรที่ใช้นะครับแก้วมองว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างง่ายก็จะเป็นการใช้มังกรเราจะเอาบอลลูนไปสิบตัวมังกรเก้าตัวและมังกรน้อยหนึ่งตัวและแม่ที่ใช้แก้วเลือกใช้เป็นบ้านสี่ขวดแช่แข็งสามขวดแล้วก็ฐานแคนเนี่ยท่านชมขอได้นะถ้าขอได้นะครับย้ำนะครับว่าถ้าขอได้ให้ขอเป็นเยติแล้วก็ทางฝั่งของก๊อปปี้รับลวงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าบ้านเนี่ยจะถูกมองเป็นทรัพยากรครับแล้วเราสามารถที่จะใช้ทางฝั่งของ เอาก๊อปปี้รับลวงเนี่ยเข้าไปโจมตีบ้านได้แต่ถ้าขอไม่ได้นะครับก็ให้ขอแบบแก้วก็คือคนเถื่อนหนึ่งตัวขวาสองตัวแล้วก็เยติหนึ่งตัวก็จะเป็นอะไรที่ลงตัวเลยแล้วก็น้ำยาที่ใช้แก้วขอเป็นยาพิษนะครับท่านผู้ชมคิดว่าฐานแคนไม่มีหรือว่าไม่โหดก็สามารถที่จะใช้เป็นแช่แข็งก็ได้แล้วก็ใช้เครื่องจักรเป็นเรือเหาะรบนะครับย้ำนะครับว่าต้องเป็นเรือเหาะรบนั่นเองโอเคเดี๋ยวแก้วจะไปสอดแนมกัน บ้านที่เจอเนี่ยก็จะเป็นบ้านสิบเอ็ดนะครับแต่ก็ไม่ใช่บ้านสิบเอ็ดที่เอ่อบ้านสิบเอ็ดตันเนาะก็เป็นบ้านสิบเอ็ดง่ายๆก่อนอื่นเลยเราจะเข้าเราจะดูว่าบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหนเราจะเข้าฝั่งบ้านเข้าใกล้บ้านที่สุดเลยเพื่อที่จะเอาดาวชัวร์ๆ ก็บ้านอยู่ด้านบนเราอาจจะเข้าด้านซ้ายด้านขวาก็ได้แต่ให้ชมดูป้อมนี้ประกอบกันก็จะเห็นว่าป้อมนี้เป็นป้อม Air Sweeper หรือว่าป้อมเครื่องกวาดอากาศมันเป่าไปด้านบนฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ใช้ทางฝั่งของมังกรลงไปเราอาจจะปล่อยมังกรลงลงแถวๆตรงนี้ลงมาเพื่อที่จะเข้าไปและด้านบนก็ใช้คิงกับควีนโจมตีก็จะเป็นอะไรที่โอเคเลย ส่วนน้ำยาบ้านที่ใช้เราจะปล่อยตอนต้นสองขวดแล้วก็ตรงไปถึงบ้านสองขวดแล้วก็แช่จะใช้แช่ที่ป้อมลาวาป้อมนี้แล้วก็ป้อมพูป้อมนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะโอเคกดโจมตีเลย ก็จะกดโจมตีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้า โดยป้อม Air Sweeper มันปรับไปด้านบนเนาะเราปล่อย King ลงไปก่อนปล่อย Queen ลงไปเพื่อที่จะตัดทาง แล้วก็ใช้มังกรลงไป ปล่อยบอลลูนลงไป ใช้มังกรน้อยลงไปด้านข้างปล่อยยาบ้าลงไปสองขวดใช้เรือเหาะรบเข้าไป ก็จะเข้าไปด้านในกันเราแช่ไปที่ป้อมพูป้อมพ่อมดป้อมเอ็กโบป้อม Air Sweeper ปล่อยยาบ้าไปให้กับเยติที่ออกมาจากเรือเหาะรบปล่อยยาบ้าให้กับมังกร แช่ไปที่ป้อมอุโน โอเคก็จะโจมตีได้แล้วนั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บสองดาวได้อย่างสบายใจเลยเห็นไหมครับว่าสิ่งที่แก้วเล่นมันง่ายมากเลยที่จะเก็บสองดาวยังไงลองฝึกใช้กันดูเนาะเดี๋ยวเราจะไปชมบ้านสิบเอ็ดเจอบ้านสิบสองแล้วก็บ้านสิบสองเจอบ้านสิบสามกันต่อยังไงก็ฝากชมรับชมกันด้วย โอเคตอนนี้ก็เก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดเลยยาพี่แก้วมาเผื่อไว้ถ้าเช็คแล้วไม่มีฐานแคนก็สามารถที่จะปล่อยลงไปที่ Queen ที่ King ก็ได้นะครับหรือว่าจะจะเปลี่ยนเป็นน้ำยาอื่นก็ได้เหมือนกันเราจะลากไปถึงสองดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมก็คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะไม่ได้ Queen จะลงมาแล้วก็จะลงไปที่ Queen ของศัตรูซึ่งตรงนี้มีป้อมปืนใหญ่คู่อาจจะไม่เหมาะกับ Queen ซึ่ง skill หายตัวก็ใช้ไปแล้วก็จะเข้าไปแล้วก็ซีไงแกนครับแม่ได้มาสองดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวเรานะครับไปชมบ้านสิบเอ็ดเจอบ้านสิบสองต่อเลย มาชมมาที่สองกันต่อก็จะเป็นบ้านสิบเอ็ดเจอบ้านสิบสองโดยสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็นมังกรไฟฟ้าถ้าผู้ชมสามารถที่จะใช้มังกรก็ใช้ได้เหมือนกันแก้วมองว่ามังกรเนี่ยใช้ง่ายดีก็จะแนะนำกันครับโดยเราใช้เป็นบอลลูนแปดตัวมังกรน้อยหนึ่งตัวแล้วก็มังกรไฟฟ้าเจ็ดตัวครับเพื่อที่จะเจาะเข้าไปมียาบ้าสามขวดแช่แข็งสี่ขวดพิษหนึ่งขวดพิษเนี่ยถ้าคิดว่าไม่เจอฐานแคนหรือว่าคิดว่ามันเป็นตัวที่ง่ายๆก็สามารถที่จะเอาออกไปได้แล้วก็ฐานแคนที่ใช้แก้วใช้เป็นบอลลูนเจ็ดตัวคุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นบาบาขวานเยติก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นเยติกับกอบบินรับลวงอย่างที่แก้วได้บอกไปก็ได้เหมือนกันแต่แก้วมองว่าเราใช้บอลลูนเพราะว่าบ้านสิบสองขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเวลาที่บ้านนะครับมันถูกโจมตีถูกสะกิดนะครับก็จะป้องกันตนเองสถานะของบ้านก็จะเปลี่ยนเป็นทางฝั่งของอาวุธนั่นเองทำให้บอลลูนสามารถที่จะโจมตีที่บ้านได้แก้วก็เลยเลือกใช้บอลลูนลงไปแล้วก็ใช้ยาบ้านหนึ่งขวดเรือเหาะรบนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะไปสอดแนมกัน บ้านที่เจอเนี่ยก็จะเป็นบ้านสิบสองที่น่าจะเพิ่งขึ้นบ้านมาได้ไม่นานอย่างนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับการที่เราจะเข้าเราจะเข้าที่บ้านตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าด้านซ้ายนะครับมันจะใกล้ที่สุดเลยแต่ว่าป้อมเครื่องกวาดอากาศมันเป่าไปด้านซ้ายมือทำให้ด้านซ้ายเนี่ยเราเข้าไปยากเลยเพราะว่ามังกรของเราเนี่ยจะถูกพัดพาฉะนั้นเรามีสองตัวเลือกป้อม air sweeper เป่าไปด้านซ้ายบนขวาล่างเราอาจจะเข้าด้านล่างขึ้นไปด้านบนหรือจากด้านบนมาด้านล่างก็ได้เลยซึ่งผู้ชมก็ต้องวางแผนดูนะครับว่าจะเอายังไงถ้าเข้าจากด้านล่างเนี่ยก็ได้นะครับก็ดีเลยเพราะว่าลาวาเนี่ยมันจะอยู่แค่ด้านบนทำให้เราสามารถที่จะเจาะไปได้แต่ว่ากว่าเราจะไปถึงบ้านก็ใช้การเดินทางที่ค่อนข้างไกลก็อาจจะไม่โอเคซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าจากด้านบนลงมาก็น่าจะดีเลยเครื่องกวาดอากาศเป่าไปตรงนี้แล้วก็ปล่อยมังกรลงไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็ใช้ King Queen ลงไปด้านซ้ายเพื่อที่จะเดินไปด้านซ้ายนะครับไปที่ Queen ก็จะ safe นะครับเผื่อว่าเราไม่ได้บ้านอย่างน้อยทางฝั่งของ King Queen ก็จะมาโจมตีบ้านนั่นเอง กดโจมตีเลย ก็จะเข้าไปโดยแก้วลืมปล่อยมังกรน้อยไปก่อนนะครับตาที่แล้วแล้วปล่อย King แล้วก็ Queen ลงไปปล่อยมังกรน้อยไปด้านขวาแล้วก็ใช้มังกรไฟฟ้าลงไปปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อยปูเดนเรือเหาะรบนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปสองขวดใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับเมื่อเรือเหาะรบจะออกจากรัศมีของปูวอเดน แล้วก็ใช้ยาบ้าไปที่บ้านเลยแช่ไปที่บ้านและแช่ไปที่ Queen ก็จะไม่ให้ Queen โจมตีบอลลูนแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปตรงกลาง แล้วแช่ไปที่ป้อม X-Bow ปูเดนด้านซ้ายมือก็จะเข้าไปใช้ยาพิษลงไป แล้วก็แช่ไปที่ X-Bow ป้อมพุเลย โอเคก็จะได้สองดาวนะครับง่ายไหมง่ายเนาะสุดที่แก้วนำมาฝากกันนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้เล่นง่ายๆเลย ก็จะเข้าไปมังกรไฟฟ้าก็จะโจมตีไปมาดูกันว่าแก้วจะเก็บไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ มังกรไฟฟ้าจะไปด้านซ้ายนะครับ King ยังไม่ตาย Queen ยังไม่ตายนะครับมาดูกันว่าเราจะไปได้มากน้อยเพียงใด มังกรไฟฟ้าชิ่งไปด้านขวาเนี่ยจะตายลงไปแล้วนะครับส่วนด้านซ้ายยังไม่ตายลงไปปูเดนครับอยู่ด้านหลังมังกรไฟฟ้ามาครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้ โอ้ปูเดนตายลงไปนะครับจากการโจมตีของลูกโป่งสีดำเนาะ ไม่มีปัญหานะครับอย่างน้อยเราก็ได้สองดาวแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยมังกรไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็โจมตีไปที่ป้อมปืนใหญ่ได้นะครับเราได้มาสองดาว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเข้าไปเสียดายเหมือนกันนะที่เราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้แต่เป้าหมายของเราคือจะบ้านสูงกว่าหวังแค่สองดาวก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็ถือว่าเป็นกำไร โอเค ดูเหมือนว่า Queen จะไปด้านขวาแล้วก็เข้าไปที่ป้อมอาธนูก็จะถูกธนูยิงมาแล้วก็ซีแง่แก่ตายลงไปนั่นเองไอ้ระเบิดมานะครับก็ตายลงไปสรุปว่าเราสามารถที่จะลากไปได้ถึงสองดาว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปชมบ้านสิบสองเจอบ้านสิบสามกันต่อเลย มาชมบ้านที่สามกันต่อโดยบ้านสิบสองเจอบ้านสิบสามสุดที่ใช้แก้วก็ยังคงใช้มังกรไฟฟ้าผู้ชมอาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นมังกรก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะใช้ซูเปอร์มังกรก็ไม่มีปัญหาสามารถที่จะหยิบไปใช้ได้เลยโดยสูตรที่แก้วใช้เนี่ยแก้วใช้เป็นบอลลูนสิบสองตัวมังกรน้อยหนึ่งตัวมังกรไฟฟ้าเจ็ดตัวและน้ำยาที่ใช้ใช้เป็นบ้าสามขวดแช่แข็งสี่ขวดพิษหนึ่งขวดซึ่งเหมือนเดิมนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่ใช้พิษก็เปลี่ยนเป็นแช่ก็ได้เลยแล้วก็จะใช้ฐานแคนเป็น บอลลูนแปดตัวบ้านหนึ่งขวดและเรือเหาะรบนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปสอดแนมกัน บ้านที่เจอก็จะเป็นบ้านสิบสามที่เอ่อยังไม่โหดเท่าไหร่นะจากการที่แก้วดูนะครับก็ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่เราจะเข้าบ้านอยู่ตรงกลางเลยเป็นบ้านต่อต้านสองดาวถ้าเราเข้าเราสามารถที่จะเข้าด้านไหนก็ได้แต่ว่าการที่จะเข้าให้ดูป้อมเครื่องกวาดอากาศประกอบกันมันอยู่ด้านนอกเป่าไปด้านซ้ายซึ่งด้านซ้ายนะครับก็จะทำด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะโดนโจมตีได้นะครับหรือว่าถ้าด้านนี้นะครับมันก็จะเป่ามาด้านล่างฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านขวาเพื่อที่เจาะเข้าไปก็หวังว่าเราจะเก็บสองดาวได้นะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกัน โอเคกดโจมตีแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้แก้วจะปล่อยคิงและควีนลงไปนะครับโดยคิงและควีนแก้วมองว่าปล่อยด้านล่างน่าจะดีกว่าเนาะเพราะเราจะได้ป้อมธนูซึ่งป้อมธนูเนี่ยโจมตีทางอากาศถ้าเราพังลงไปได้ก็น่าจะดีแล้วปล่อยคิงลงไปปล่อยควีนลงไปตามไปให้คิงเป็นตัวแทงนั่นเองแล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวาแล้วก็ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปหมดเลย ปล่อยปูเดนลงไปปล่อย เรือเหาะรบลงไปนะครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์ต่างของปูวอร์เดนครับปล่อยยาบ้าลงไปด้านซ้ายด้านขวาครับแล้วก็จะใช้ยาบ้านครับลงไปด้านซ้ายด้านบนแช่ไปที่ป้อมอินฟูโน แช่ไปที่ป้อมอินซีเลยครับก็จะได้บ้านแล้วนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราแช่ไปที่ป้อม X-Bow อินฟูโนเลย ก็จะพังลงไปได้สามตาเนี่ยแก้วเอายาพิษมาไม่ได้ใช้เลยไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรก็ใช้ยาพิษนะครับลงไปที่โครงกระดูกอากาศละกันก็ถือว่าก็ได้นะใช้แบบนี้ก็โอเคเลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับมังกรไฟฟ้าตายลงไปจากการโจมตีของลูกโป่งสีดำและปูเดนก็อยู่ครับแต่เราก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะ ก็เป็นสูตรง่ายๆที่แก้วนำมาฝากกันครับก็มีหลายท่านทักเข้ามาครับว่าเจอบ้านสูงกว่าตียังไงนะครับแต่คือแก้วลองแค่ห่างกันหนึ่งเลเวลถ้าว่าคุณชมเนี่ยเจอบ้านสูงกว่าอย่างเช่นบ้านสิบเจอบ้านสิบสองหรือสิบเจอสิบสามก็ค่อยๆวางแผนนะครับถ้าหากว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่มันได้แค่ดาวเดียวหรือไม่ได้ดาวก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเราทำเต็มที่แล้วเพราะว่ามันยากจริงๆ แต่หากว่าเจอห่างกันหนึ่งเลเวลนะครับก็เอาสูตรที่แก้วใช้เอาไปเล่นกันได้เนาะ ก็น่าเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแต่ก็สองดาวก็ถือว่าเกินพอแล้วเนาะกับการเจอบ้านสูงกว่ามังกรไฟฟ้าอยู่ด้านขวาก็ตายลงไปและได้ปั๊มเอ็กโบไหมไม่ได้นะครับก็จบไปที่สองดาว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าสามไม้แก้วเจอบ้านสูงกว่าทั้งสามไม้ทำให้แก้วได้ดาวมาหกดาวจากเก้าดาวเต็มก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ชมนะครับที่เจอบ้านสูงกว่าในวอลหรือวอรีก็สามารถที่จะหยิบไปใช้ได้และคำชมท่านใดนะครับที่มีสูตรตีบ้านสูงกว่าโดยไม่ใช้มังกรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วและเพื่อนๆได้เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้นำไปใช้กันขอบคุณมากๆเลยโอเควันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านตีได้สามดาวแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ